เอาล่ะ ทีนี้
โอ้โห creeper รอต้อนรับ
คิดว่าดินแดนแห่งนี้น่าจะ
โอ้
ผีดุนะข้าขออ้อมไปอีกนิดนึงละกันล่ะ
เฮ้ย
แน่นอน
ชอบดินว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อมอ้อมมาทางนี้กูบอกเลยว่าเราจะวนกลับไปที่เดิมแล้วนะ
เดี๋ยว พวกเจ้าลืมหรือเปล่า
What
ลืมชมข้าน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โหคิง
<laughs>
ไอ้
คิงได้พาเรามาเจอแผ่นดินแห่งถ่องแท้
เฮีย
เออ
แล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิงคิงคิงหลับหลับตรงนี้เลยไหมคิงเพื่อเพื่อความสว่างของเรา
เหี้ยนี่บ้ายอ ควายเอ้ย
ได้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 แล้วงั้นเราพักตรงนี้ก่อนละกัน
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้ายออืม
โอเคคิงโหผมถ้าผมไม่มีคิงนะผมคงไม่มีที่อยู่แบบนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้ายอจริงๆเลยควายเอ้ย
กูได้ตังค์
โอ้ย
คิงเราแทบเราเราแนบฝั่งเลยไหมคิง
ออกออกเดินเท้าเลยไหม
ได้ ได้เดี๋ยวตรงนี้มีเรืออับปางข้าอยากจะดูอะไรสักนิดหนึ่ง
เออ
โอเคโห
โอ้มีอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูทะลุแม่น้ำไปดูให้
เฮ้ยเราเจอเห็ดด้วยพิงกี้เราทำอะไรกับเห็ดยักษ์ยักษ์นั้นได้บ้างว่าไง
อุ้ยพี่กาย อืมซึ้งใจดีมากค่ะ
โห คิง
มันสามารถ
สุดยอดมากคิง
ประทังชีวิตเราได้
คิงโอ้โหคิงแม่งพาเรามาไกลได้ขนาดนี้ข้าขอสำรวจกล่องบ้างได้ไหมคิง
ได้เอาไปเลย
เจ้าข้าขออยากรู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ขอบคุณมากสหายข้า
เชี่ยโคตรสวยเฮ้ยทุกคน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 รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
มันเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นปราสาทอ่ะเหมือนมันเหมือนมันเป็นหมู่บ้านของโฮคาเงะเลยเว้ยมันเป็นปราสาทอ่ะทุกคน
คิงเหมือนเซอร์จะเจออะไรสักอย่างคิงตามมา
มันเป็นปราสาทอ่ะปราสาทอ่ะไอ้เหี้ย
เร็วๆคิง
กูเห็นแล้วแบบว่าฮะเย็ดเข้
ไหน
กูนึกกูนึกว่าปราสาทจริงๆไปดูตามมาตามมาตามมา
หรือว่าจะเป็นปราสาทที่โดนซอมบี้ทำลายงั้นเหรอ
โอ้โหกูบอกเลยจอดจอดตรงนี้แล้วขึ้นไปดูบอกเลยเนี่ยเห็นอะไรไหม
เชี่ย
มันสวยมาก
เห็นป่ะ
มันสวยมากมันมันมันเป็นปราสาทแน่ๆ
ปราสาท ไอการอย่าเพิ่งรอรอคิงก่อน
โอ้โห
อู้เชี่ย
โอ้ยเฮีย
อ๋อคิงอ๋อคิง
เฮ้ยไอ้สามสีไอ้สามสี
ไปได้ยังไป
เอออัน
ไปได้แล้ว
คิง
นี้ถามหน่อยดิอยากรู้อ่ะได้อัดคลิปปะ
ไม่ได้อัด
โอ้โห
ดอเตอร์ตามมานี่
โลเพ
ดอเตอร์ตามมานี่
โลเพไม่สูญเปล่าเลยปะ
ไอการ
ดอเตอร์ตามมานี่
โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอ
มา
ถั่วงอกเฮ้ยไม่ใช่เอ
จากที่
อ
you do you need เห็ดไหม
จากที่เล่าเมื่อกี้
อือฮึ
ไปไปขุด
หาประโยชน์ไม่ได้เลย
มันจะ drop เห็ด
นั่นไงกี้พี่เจอป่าเห็ดนู่นเต็มเลยอิคิงทำไมไปอยู่ตรงนั้นกับใครอ่ะเซอร์เหรอ
daughter ค่ะ daughter
เดี๋ยวพวกมึง
กำลังไปหาพื้นที่ราบลุ่ม
จ้า
โอเค ตรงนี้
กูเจอปราสาทอีกแล้ว
เฮ้ยพี่กันซ้ายดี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 
เออไอ้กายหมู่บ้านทรายใช่ไหม
โอ้ย
ข้าจะสร้างปราสาทให้หันหน้าไปทางนั้นนะ
โอเคงั้นเราปักไว้ก่อน
และตรงนี้จะเป็นชั้นใต้ดินของเรา นี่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 
ปักไว้ว่าเราจะไป
ตรงนี้จะเป็นชั้นใต้ดินของเรา
โอเคงั้นไปเคลียร์หน้าดินก่อน
เอาไว้ทำอะไรก็ตามใจเจ้า แต่ว่าปราสาทเราหันไปทางนู้น
โอเค
เฮ้ยได้ที่แล้วว่ะ
เอ้าเพื่อนซ้าย
ยังไม่เห็นเลยเหี้ยใช่เลย
<laughs> เฮียกายโคตรหา
ชอบไหม
ชอบมาก
โอเค
หรือเราจะสร้างปราสาทที่โอ้โหพี่กัน
โอ้
เฮ้ยเชี่ย respect เคารพเคารพ จี จี report มิด
โบโบ
I want a snow castle. Do you know castle?
No
Castle is mean ปราสาท
โอเค ข้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละ
มันไม่ออกเสียงตัวที
Castle
ใช่แล้ว
การวิธีไอการมึงดูหน้าจอกู
งาม
การวิธีเคลียร์หน้าเคลียร์หญ้า <laughs> ได้ได้จริงได้จริง
เฮ้ยเจ๋งว่ะเช่นเท่
เออ ได้เฮีย โนวัน
เราต้องมีสะพานข้ามแม่น้ำเข้าปราสาทแบบสวยงามว่ะให้ตายเถอะ
ลาวดีชอบ
อย่างเหี้ย
จะทำอะไรต่อดีวะตอนเนี้ย
พี่ว่าควรลงเหมืองว่ะ ใครเห็นด้วยไหม ไม่ถ้าเกิดมันมีเหล็กมันสามารถคราฟพวกอาวุธที่สามารถหาอันนี้ได้
จุดอับของปราสาทเราคือหลังคาม้าของแกไอ้โง่ นี่
ไม่กูได้แค่นี้ว่ะ ได้แค่นี้จริง
เรียบร้อยศัตรูจะบุกทาง คอกม้าของแกอย่างอย่างเป็นแน่ โรงม้ามึงแม่งจุดด้อยของปราสาท ว่ะไอ้เหี้ยโรงม้ามึงอ่ะ โง่จริงๆเลย เสือกทำหลังคาสูงกว่ากำแพงเมือง
ๆมึงว่าไงอะ
มึงรู้ไหมถ้าเป็นในชีวิตจริงไอ้เหี้ยหลอดสั่งกุดหัวมึงไปแล้ว
กูจะตัดหัวหลอดก่อนหลอดตัดหัวกู
เฮ้ยกายพระอาทิตย์ตกดินแล้ววะ พร้อมออกเดินทัพหรือยัง
เดินทับไปไหนเมืองเหรอ
เอ้า มึงนี่มันใส่ซื่อจริงๆเลย
เฮ้ยไม่เอาเราไปหาของ
กายธนูอ่ะธนูพร้อมสำหรับกูหรือยังธนู
มึงแค่เขินไปนอนนอนนอน
พี่กันบ้านเรามีระเบิดวะ
เรามีเรามีกำแพงเมืองแต่เราไม่มีธนูอ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้กูได้ยินไอ้กี้พูดผิดพูดอะไร
<laughs> กู
เมื่อกี้
กูว่ากี้พูดถึงระเบิดนะเมื่อกี้
เมื่อกี้กูก็ได้ยินว่าระเบิดกูได้ยินผิดหรือเปล่าวะ การประสาทเราแม่งมีระเบิดด้วย
<laughs>
กู แล้วกูก็นึกได้ว่าเอ๊ะตอนไปบุกตอนไปบุกเหมืองตอนไปบุกปราสาทไอ้กี้แม่ง
อ๋อไม่มีอะไร
ตีทีเก็บไว้ แม่งมีจริงๆว่ะ
คุย กูกูยัง
เหี้ย เอาแล้วไอ้กี้ก็เหลี่ยมไอ้เหี้ย
เครื่องดักฟังเฉย
กายไม่ต้องห่วงถ้าเรามีธนูพวกมันไม่สามารถประชิดกำแพงเมืองเราได้อย่างแน่นอน
ไปกูกูเคยไปขุด
พี่กันไม้หมดแล้วว่ะ
ไม่เห็น อะไรนะ
ไหนเหมืองหาเหมืองก่อนไหมกายเราไม่มีทอส
มีกูมี
เราต้องมีเยอะนะเว้ยในการลงเหมืองอ่ะ
มี ไอ้เหี้ย
เยี่ยมยอด
มึงตอบกูดีๆนี่มึงจะกระแทกเสียงเหี้ยอะไรวะ
<laughs> คือมึงถาม
มึงตอบว่ามีก็พอแล้วเปล่าไอ้เหี้ย
<laughs> การรับไม่ได้
<laughs> กายกายกายพาไปเยี่ยมหน่อยดิ
นะ ไม่ได้ไม่ได้เขายังไม่ต้อนรับเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอรอไปทีเดียว
ทางไหนอะทางไหนทางไหนทางไหน
ไอ้กันไม่อยากให้ไป
เฮ้ยกูเห็นละ
แป๊บนึงพี่กันพี่หาทางขึ้นไม่เจอ
เหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
Winterfell เหรอ
โอเค
เฮ้ย
พี่กันกี้มีอะไรให้ดูอ่ะ
เออไหวเหี้ยการแม่งมีเทอร์เฟลว่ะไม่ปรับ
เฮ้ย
ทำไมมันไม่มีหัวล่ะ
หิมะตกโคตรสวยไอ้เหี้ย อะ โอ้
ว้าว
มันไม่ขึ้นไง
ว้าว
ไม่มันต้องเป็นเหล็กมันถึงจะขึ้น
เหี้ยอะไรวะเนี่ยกาย
จัดการให้มันสังเกตเห็นเอง
เฮ้ยรู้ละรู้ละรู้ละ
สวัสดีครับ
ต้องวางเหรอไม่มันทำไม่ได้
คิงกับเจ้าหญิง องค์หญิงกับคิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหี้ยบันไดลงอยู่ตรงไหนวะเย็ดเท่
มันไม่ได้
สวัสดีครับผม
บอกแล้วว่ามันไม่ได้
กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
สร้างชั้นสองค่ะ
อ๋อปราสาทชั้นสองเหรอครับ โอ้โหโคตรสวยอ่ะดูดิสร้างหิมะโอ้
กูรู้ละ มันคือเอเลบอยเหี้ย
อ๋อรู้แล้วทำไมมันรู้ความคืบหน้าเราแม่งมองเห็นเลย
เออ มันคือเอเลบอร์นี่หว่าปราสาทในถ้ำไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ เอาเรื่องเอาเรื่องสวยสวยสวย
ไอ้พวกนี้คือคนแคะไอ้เหี้ย
จัดจัดว่ากว้างมากถ้าเกิดสร้างไปอีกเจ้าหญิงเจ้าอยู่ในกำมือข้า เจ้าจงส่งของมาให้หมดเอาอีก ไม่ไม่มี ไม่มีการไม่มีมีการเดินหนีด้วยนะ ไม่มีการเดินหนีด้วย
ได้ยิน
<laughs> เดินมากูไม่ไม่กลัวดาบจ่อเลยทำอะไรกันอยู่พอดีเราจะมาชวนเจ้าหญิงกับคิงไปขุดเหมืองกันน่ะพอจะมีเหมืองแนะนำไหมหรือเปล่าอ่ะมีไม้กันไหมครับเอาไม้พกมาด้วยนะเผื่อสร้างในการดูดู
กูถาม พวกมึง เปลือกไม้
skin กูเท่ปะ
เท่
เห็นแล้วก็เท่อะไม่แต่ถ้าใส่เกราะทองมันไม่เท่
เท่ ใส่กอทองก็เท่กูพูดไปงั้นแหละมันเท่อยู่แล้วมันแค่ส้มทั้งตัวเฉย
สีส้มอะไรไม่ได้สีส้มนี่เป็นอย่างนี้ skin เนี่ย
นี่เลยสว่างเกินขโมยสักอันสีส้มเขียวแร่อะไรอ่ะ
อ๋อ ทองแดงทองแดงไม่สำคัญ มันเอาล่อฟ้าได้เฉย กูเซิงแล้วกูเซิงแล้วกูเซิงแล้ว
เอาด้วยเอาด้วย
เฮ้ยโอ้โหกี้พี่จะตายแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสร็จละเสร็จละ
นั่นอะไร
โอ้มีมีเราลงมาสองคนสวย คนอื่นแม่งไม่ลงมาเลยวะ อุ้ยอุ้ยถ้ำใหญ่กี้มาทางนี้ทางนี้ถ้ำใหญ่ทางนี้ถ้ำใหญ่ ทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้อ่ะอุ้ย
เออ
มานี่รอรอตามมา มานี่ตามมาตามมา
มาตามมาตามมาเจอทางใหม่น่าไปมาก โอ้โหอยู่กับไอ้กี้แล้วแม่งไม่กลัวตายเลยไอ้กี้แม่งเทพ Minecraft
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวมึงเจอน้อง combo ไอ้เหี้ย
<laughs> ขำแห้
combo วางบล็อกกระโดดกระโดดจ้ำเหี้ยอะไรแม่งโคตร
<laughs> ขำ เฮ้ยจำจำทางกลับด้วยนะมันเป็นหินที่อยู่ใกล้ใกล้ลาวามันจะเป็นหินแข็ง
สวยนะสวยนะกูจะเอาไปทำปราสาท
ซ่อมขวานเหล็กได้ไหม
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะทำไงอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ไฟอะไรอ่ะ
โซคิว
กายปราสาทเราต้องมีกาย
น่ารัก โอ้โหไม่น่าเลยเผยแพร่
<laughs>
ไอ้กี้ทำไงอ่ะบอกหน่อย
Secret
โอ้ Secret Garden เฉย
จบละ
โอ้โอ้กี้มีเหล็กแล้วก็ใส่ทอสโอ้กูทำเป็นกูทำเป็น
เฮ้ยหินมันคนละอย่างกันนะเนี่ย
ไม่หินเดียวกันนะ
มันคือหินแก่นหินเกาะหินกระเทาะ
แต่เหมือนขวาข้างล่างจะมีนะ
โอเค คือเยอะมากตรงเนี้ยตรงเป้าหมาย
เออเย็ดเก้
ก็ด่ามึนข้างหน้ามีเยอะเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย Minecraft แม่งทริคเยอะว่ะกระโดดรับแม่งได้ก่อน
เนี่ยเห็นมือขวากี้ป่ะมือซ้ายมือซ้ายก็มานี่ดูนะพอกดคลิกขวาปุ๊บมันจะขึ้นหน้าแล้วก็อันนี้เลย
มึงทำอะไรมึงทำอะไรของมึงไอ้การ
อ่าเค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 ทำมา
เกียน
แล้วโยนให้กูเดี๋ยวกูไปวางเองทำมาเยอะๆเลยก็ได้ทำมาเยอะๆเลยก็ได้โหเราแม่งเป็นปราสาทดำไปแล้วว่ะกายเออไอ้เหี้ยเจ็บ
เกียน
ไหวปะวะ
เฮ้ยมึงทำอะไรกันมึงทำอะไรกันทำอะไรกันเฮ้ยเชื่อแม่ง
แคมป์ไฟเออร์
กัน
เหี้ยแม่งจะกลายเป็นความฝันแล้วว่ะไอ้สัส
สวยสวยสวยเพิ่มความสมจริงขึ้นมาเยอะเลยนะเนี่ยแคมป์ไฟเออร์เฮ้ยแล้วมันจะไหม้ไม้เราไหมเนี่ย
ไม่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 นะไม่ไม่นะบ้านกูก็ไม่ไหม้หรืออาจจะไหม้ก็ไม่รู้ถ้าไหม้ก็แตกการมามาตั้งตามกำแพงเมืองมึงต้อง
ดูนะ
ใช่กำลังไปกำลังไป
วางที่เป็นบล็อกหินอะ
น่ารักไหม
เออ เออเดี๋ยวกูแต่งเติมเดี๋ยวกูแต่งเติมเอง
แล้วแบบทางมันเป็นเดินบล็อกเดียวถ้ามันเดินสองบล็อกยังพออยู่นะ
<chuckles> Snowman Snowman ให้พี่เนยดู
เฮ้ย กลับกลับมายังเนี่ย
ให้พี่เนยดูเร็ว
ไหนกูดูหน่อยโอลาฟทำไงอ่ะ
มาดูดิไม่บอกหรอกความลับ
ไปอยู่ไปอยู่
snowman กูก็เคยทำเป็น
มันใส่ได้หรอ
ฮะเคยทำเป็นแล้วตอนเนี้ย
ลืมแล้ว
กูจะกูจะลอง
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
โซคิวฮะ
เฮ้ย เฮ้ยโคตรน่ารักอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ
ไม่บอกความลับ
ตั้งหินเอ้ยมันมองหน้าเฮ้ยน่ารักทำไงอ่ะองค์หญิง
ดูดูหน้ากี้ดิ
เฮ้ยจะหล่อนเลยหล่อนเลยเนี่ยน้องกูใจหัว
เอาไปปะ
เฮ้ย มึงมาลองใส่ดูลองใส่ดูหน้าตามันเปลี่ยนไปอะลองใส่ดูแก๊งแก๊งดิเป็นแก๊งดิ
ลองใส่ดิ
เป็นแก๊งเป็นแก๊ง
เฮ้ยไปหาพี่การกัน
กูวิ่งจะชนอะไรไหมเนี่ย
เอ้า
กูว่าไม่ไม่ work ไม่ work ไม่ work เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปหาพี่การเร็วปะ
โอ้โห
โอ้เชี่ยยัดเข้
ไอการถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อน เยสดูบ้านดูดูหมู่บ้าน เท่ปะ
เฮ้ยแค่
แคมป์ไฟไง ไม่บอกไม่บอกบอกออกมาก่อนตั้งไงเดี๋ยวจะบอก
เอ้ยผู้มาเยือนเปิดปราสาทเปิดประตู
ใส่หมวกใส่หมวก อ่ะ
สวัสดี
เฮ้ยพี่ได้เอามาเผื่อการปะ
เฮ้ย creeper
พี่การ creeper
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ประตูเมืองกู
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอการมึงยืนใกล้เกิน
เย็ดเก้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้คิงช่วยคิงคิง โอ้โห กูขอเสริมสวยสวยคิง
มาดู Do you see this?
Yes I see.
So do do this and then here.
เฮ้ยการประชาชนคนแรกของเรา
เออ
การประชาชนคนแรก รอด เอาไงเอาไงดีครับนายท่าน
เดี๋ยวกี้พาไปดูด้านหลังบ้าน
งานต่อไปคือทำนา
ตามมานะตามมา
นาทำนา
อู้เชี่ยเชี่ยพี่กัน
งานต่อไปคือทำนา
รอด รอด
ว่าไง
เอายังไงกับประชาชนคนแรกของเราดี
พี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ก็ปล่อยมันไว้ ให้มันเฝ้าปราสาทไว้เออให้มันยิง
เราจะไม่ฆ่าทิ้งใช่ไหม
เฮ้ยก็เอา
ซอมบี้ในคืนต่อไปไง
พี่การตามกี้มาฟอเตอร์ฟอเตอร์
ไอการเหล็กอยู่กับมึงเหรอ
เออใส่ไปหมดละ
Follow me
เฮ้ยเฮ้ยมีคน drop เหล็กเปล่า เฮ้ย
เอาก็พวกมันวิ่งเข้ามาในบ้าน
โอ้มีคน drop เหล็กว่ะ จำได้โอ้
ไอ้เหี้ยเยอะนะนั่นน่ะเยอะนั่นน่ะ
โอ้ drop drop เฉยโอ้ตายแล้วคิงทำตัวเป็นเฮ้ยคิง
ไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะ
เจ้า drop เหล็กนั่นเหรอ ทำไมเหล็กข้าหายอ่ะ โอ้ตายแล้ว
มากลับบ้านเรากัน
เงียบกริบ
ต้องกระโดด
What?
เอาเอาเอาก็บอกอย่ากระโดดมึงก็บอกต้องกระโดดดื่มแล้วนะ
เฮ้ย ครบทุกอันเลยเหรอ
กระโดดไอ้นี่ไง
เฮ้ย thank you เต็มหลอดเลยโอ้โห
เชี่ย ตกรางวัลอะไรกันบ่อยจังวะไอ้เหี้ยหน้ามันไส้
โคตรสวยอ่ะ เฮ้ย
เราก็ไปออก
พี่รัน ไอ snowman มันตกน้ำแล้วมันตายปะ
มันละลายไง
โอ้
แต่เมื่อกี้ snowman มันยิงซอมบี้ให้เราด้วยนะเมื่อกี้มันยิง
ใช่ใช่มันทำหน้าที่อย่างนั้นแหละ
อะไรนะ
พี่กันอย่าเพิ่งปลูกนะ
เฮ้ยพวกคุณพร้อมมันยังจะไปตามล่าหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยกันไหม
พี่กันอย่าเพิ่งปลูกเอาเมล็ดมาให้กี้หมดเลย
เดินหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันจะเจอเหรอวะ
เจอของของในตู้มีแต่อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลยเด็
เออ
เฮ้ยใครทำใครทำบันไดอะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ยกำแพงเมือง
เรา เราต้องจดไว้อะ จะลง
อ๋อเออรอบคอบดี
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
นับไม่นับไม่นับไม่
โอ้ยห่างโคตร
เออไอ้เหี้ย
โคตรโง่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่การมึง ไม่การดินอ่ะข้างหลังอ่ะ ต้องให้กี้เก็บงานให้เนี่ย หนึ่งสองสาม มึงกระโดดไปเลยกระโดดเข้าจังหวะเอา กระโดดไปเลยเข้าจังหวะเอา กูกับกี้พร้อมกันแล้วกูกับกี้พร้อมกันแล้วการ พร้อมแล้วพร้อมแล้วมึงอ่ะไม่พร้อมมึงไม่พร้อมคนเดียว
เฮ้ยถ่ายปกติแบบคนปกติได้ไหม
เอออ่ะโพอแค่นี้แหละอ่ะถ่ายกูถ่ายกันกูถ่าย